เอาล่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพากย์ไทยในซีรีส์ Skibidi Toilet กันนะครับผม เราจะมาพากย์ตอนที่ 59 กันอย่างนี้เลย เนี่ย ร่วมมือกันอย่างเท่ โอเค ไม่ต้องเสียเวลาอีกครั้งหนึ่ง กับคุณดาฟักบูสุดหล่อ ไปลุยกันเลย เฮ้ย ไอ้แกตายซะ เฮ้ย เฮ้ย แกจะมาคนจะโอย เยี่ยมมากเลย เฮ้ย แย่ พวกแกต้องตาย นี่แน่ พวกเราจัดการมันเลยท่าน อย่างแหละดีมาก โอ้ย ใครอะ เฮ้ย โอ้โห ข้ามาแล้ว ฟัก เฮ้ย เฮ้ย ปัง ตาย ฉันชิวเลย เฮ้ย มายิงเนื้อเลย นี่แน่ ไป เอาปืนยัดใส่ปาก ไปคุยกันลานมะม่วงปาก ไปยิงกับตัวเอง มีเครื่องบินตก เยี่ยมมากเลยไททันสปีกเกอร์ นั่นพวกฉันนี่ ฮูเล่ ฮูเล่ ไททันสปีกเกอร์กลับมาแล้ว เวฟาฟรีเวอร์แบมดอนเฮดูฟาไฟเกเบอร์เลสโกเวอร์ เออ เพลงโคตรมัน ร่วมมือกันไหม จัดไป ถ่ายรูปแอคหนึ่งที ฟิว จบกัน